สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านกับวันจันทร์ที่ 25 กรกฎาคม 2022 วันนี้เรามากับ Fear and Greed Index ที่ 30 นะครับ แน่นอนบรรยากาศบนตลาดการลงทุนเนี่ยจับตามองในเรื่องของบทสรุปของการประชุมธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาหรือเฟดนะครับ ซึ่งคืนพรุ่งนี้เราน่าจะมีข่าวสำคัญออกมาถึงระดับหนึ่งนะเพื่อน แต่อาการของพอร์ตการลงทุนตอนนี้เนี่ยทั้งหุ้นทั้งคริปโตดูหน่วงๆแล้วก็ เหนื่อยๆนิดนึงนะครับ ยังไงมาลุ้นไปด้วยกันนั้นเพื่อน มาพูดถึงข่าวแรกเกี่ยวกับ Exchange Kucoin 1 เดือนที่ผ่านมานี้เนี่ยบนโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยมีการพูดถึง Exchange Kucoin เยอะว่ามีข่าวลือว่า Exchange กำลังจะล้มนะครับ Exchange เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับ Babel Finance เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับ Three Arrow Capital บ้างอะไรบ้างนั้นเพื่อน ข่าวลือว่าอดีตพนักงานเนี่ยไปเปิดโปง Kucoin ว่าตอนนี้เขามีข้อมูลวงในนะว่า Kucoin กำลังจะไปไม่รอด คือทั้งหมดนี้เนี่ยตอนนี้เท่าที่เข้าใจนะครับ มันก็เป็น FUD มันเป็นข่าวลือ ซึ่งมันเป็นข่าวลือที่จุดประกายง่ายมาก เพราะว่าแน่นอนเราเห็นแล้วนะ Three Arrow Capital ก็ล้ม Celsius ก็ล้ม Voyager ก็ล้ม ประเทศไทยบ้านเราก็มีปัญหาเกี่ยวกับ Zipmex นะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทาง CEO คุณจอห์นนี่ลิวนะ CEO ของ Exchange Kucoin แกก็ออกมาทวีตออกมานะคอมเมนต์ข้อความต่างๆว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นข่าวลือนะ เราไม่ได้มีความเสี่ยงใดๆทั้งสิ้น บริษัทเราไม่ได้กำลังจะล้ม แม้กระทั่ง Fat Man นะครับ คนที่เคยออกมาเปิดโปงโอป้าโดควอนก็ยังออกมาบอกว่าดูแล้วมันน่าจะเป็นแค่ข่าวลือนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยเพื่อนๆผมมองว่า ตอนนี้ยังไงอ่ะบรรยากาศบนตลาดคริปโตเนี่ยนึกภาพว่าถ้าเกิดว่าเป็นธนาคารบ้านเราเนี่ยนะฮะยกตัวอย่างว่ามันไม่ใช่คริปโตเนี่ยถ้าเป็นธนาคารบ้านเราวันนี้เกิดมันมีข่าวว่าธนาคารหนึ่งล้มเนี่ยนะฮะหรือกำลังจะล้มเนี่ยผมเชื่อว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยคนในประเทศไทยเนี่ยถือเงินสดกันเต็มบ้านเลยนะฮะคงจะไม่มีใครกล้าเสี่ยง แม้กระทั่งข่าวของ Coinbase ก็ทำให้ นักลงทุนในสหรัฐอเมริกาเนี่ยถอนเงินออกจาก Exchange Coinbase เพียบเลยนั้นเพื่อน ส่วนตัวผมตอนนี้ยังมีเงินอยู่ใน Exchange ทั้ง Kucoin ทั้ง Binance แล้วก็หลายๆ Exchange นะครับ คือผมเก็บคริปโตของผมเนี่ย 80% ไว้ใน Wallet นะเพื่อนๆ ส่วนอีก 20% เนี่ยผมกระจายไว้ตาม Exchange ผมเก็บคริปโตไว้ใน Exchange ในลักษณะของคนที่เหมือนกับคนขายผลไม้นั่นเพื่อน ผมจะไม่เอาผลไม้ทั้งหมดไปวางไว้ที่แผงนะครับ ผมจะเอาไปที่แผงก็ต่อเมื่อผมต้องการจะขายนะเพื่อนๆ ถ้าขายได้อะไรได้เนี่ยผมก็จะโอนมากลับมาที่ wallet ของผม แต่ละพอร์ตแต่ละเหรียญไม่เหมือนกันนะครับ หลายคนเนี่ยแน่นอนว่าอาจจะมีเหรียญที่เวลาโอนทีเนี่ยค่าแก๊สอาจจะทำให้คุณน้ำตาคลอเบ้าได้นั้นเพื่อน ก็ยังไงบริหารกันให้ดีนะครับ เรารู้ตัวดีที่สุดนะ ตัวเราเนี่ยรู้ตัวเราดีที่สุดว่าควรจะบริหารยังไง ควรจะกระจายความเสี่ยงยังไง คนที่ยังไม่มี wallet นะครับ แนะนำว่าถ้ามีก็ดีนะเพื่อนมันอุ่นใจกว่านอนหลับสบาย แต่ถ้าคิดว่ายังไงฉันก็ไม่มี wallet เนี่ยกระจายความเสี่ยงหน่อยนะครับ กระจายหลายๆ exchange เพราะว่า ข่าวลือมันจุดง่ายนะครับตอนนี้ เพื่อนๆคิดไงคอมเมนต์เข้ามานะครับ ต่อไปมาพูดถึง Zipmex กันนิดนึง ก็ตอนนี้ทางกลต.ไทยนะครับ ก็ได้มีการประกาศว่าเขาจัดทำแบบฟอร์มเพื่อให้ผู้ได้รับผลกระทบกรณี Zipmex เนี่ยเข้าไปกรอกแบบฟอร์มเพื่อที่จะร้องเรียนกับทางกลต.ได้นะครับ ก็เข้าไปในเว็บตรงเลยดีกว่านั้นเพื่อน sec.or.th นะครับ อย่าไปกรอกแบบฟอร์มตามลิงก์ต่างๆที่เราไม่มั่นใจนะเพื่อนๆ ตอนนี้อาจจะมีลิงก์ปลอมก็ได้มาขโมยข้อมูลเรา แล้วก็มีข่าวว่ามีคนแอบอ้างเป็นทนายความนะครับ ที่จะมาช่วยเหลือกรณีZipmex ได้เนี่ยว่าจะให้ถอนได้หรือจะให้ได้เงินก่อนเนี่ยเพื่อนๆยังไงระวังกันให้ดีนะครับ มิจฉาชีพเนี่ยอยู่ทั้งในตลาด bull และตลาด bear นะครับ ก็วันนี้หลายท่านน่าจะไปรวมตัวกันที่ศูนย์ราชการ ได้ข่าวว่าเขาห้ามไลฟ์สดนะครับ ห้ามมีการถ่ายอะไรทั้งสิ้น แต่แน่นอนก็มีภาพหลุดนะภาพของบรรยากาศในศูนย์ราชการนะครับ มีการกระจายกันในตาม LINE Group ตาม Facebook Group เนี่ยซึ่งแน่นอนผมเอามาเผยในช่องไม่ได้นั้นเพื่อน ก็รู้สึกว่าทาง CEO ไม่ได้ไปนะครับ หลายคนก็ไม่พอใจตรงนี้ เพื่อนๆนึกภาพนะครับว่าถ้าเกิดวันนี้เป็นวันเปิดตัวผลิตภัณฑ์อย่างไบเทคบางนาหรือ Impact เมืองทองธานีเนี่ยเชื่อว่า CEO ก็ต้องไป แต่กรณีแบบนี้เนี่ยนะนักลงทุนถอนเงินไม่ได้เนี่ย CEO ไม่มาเนี่ยเพื่อนๆคิดยังไงกับตรงนี้นะครับบางคนอาจจะมองว่าก็ไม่ควรจะไป เพราะอาจจะมีเหตุการณ์ศาลเตี้ยเหตุการณ์นายขนมต้มเกิดขึ้นก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองนั้นเพื่อน เอาเป็นว่ารู้สึกยังไง รู้สึกว่าทางบริษัทเนี่ยเขาออกมาแสดงความรับผิดชอบดีไหมนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามานะเพื่อนๆ ถ้าผมเป็น CEO แล้วผมรู้ว่าบริษัทน่าจะไปได้รอดทุกอย่างน่าจะกลับมาเป็นปกติเนี่ยจริงๆจริงๆผมไปนะครับ จริงๆผมไป ก็แน่นอนนั้นเพื่อน แต่ละคนก็อาจจะคิดไม่เหมือนกันนะครับ ต่อไปมาพูดถึงข่าวของ Voyager Digital นะครับ ก็สัปดาห์ที่ผ่านมานี้เนี่ยเราอ่านข่าวว่าจะมีบริษัทเข้าไป take over Voyager Digital นั่นก็คือ FTX Exchange นะครับ แล้วก็ Alameda Venture นะครับ หลายคนทราบกันดี Voyager Digital เนี่ยเข้าสู่ภาวะล้มละลาย ก็หลังจากที่มีข่าวว่า FTX จะมา take over Voyager Digital เนี่ย มันก็ทำให้นักลงทุนในตลาดเจ้าในสหรัฐอเมริกาเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนกับชื่นใจขึ้นมานิดนึงว่าเราน่าจะกลับมาถอนเหรียญถอนเงินออกจาก Exchange ได้นะ ก็มันก็มีในเรื่องของการเสนอนโยบายนะครับ การช่วยนักลงทุนต่างๆ นานา แต่ล่าสุดเมื่อเช้านี้นะครับ ศูนย์ข่าว watcher.guru เนี่ยเขาออกมาทวีตบอกว่าทาง Voyager Digital เนี่ยไม่พอใจกับ FTX แล้วก็ Alameda นะครับไม่พอใจเพราะว่าเขามองว่าทาง FTX และ Alameda เนี่ยเข้ามายื่นข้อเสนอที่เหมือนกับว่า เอาเปรียบ Voyager Digital นะครับ เอาเปรียบทั้ง Voyager Digital และเอาเปรียบนักลงทุนกับ Voyager Digital นะครับ คนที่เคยลงทุนกับ Voyager Digital เนี่ยเหมือนกับถูกเอาเปรียบ ซึ่งแน่นอนนะครับ เสียงบนโซเชียลก็ออกมาไม่พอใจตรงนี้ บอกว่า CEO เนี่ยเรื่องมากอยากจะล้มบนฟูกหรือเปล่า ในเมื่อบริษัทคุณล้มเนี่ย คนเขายื่นข้อเสนอมายังไปต่อรองเขาอีกนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่ได้มีอัปเดตอะไรแบบอย่างเป็นทางการนั้นเพื่อน ก็ต้องมาลุ้นไปด้วยกันนะครับ แต่แน่นอน lending platform เนี่ยเพื่อนๆนึกภาพนะครับ lending platform ที่เจ๊ง แล้วมีคน พยายามมากู้หรือจะกลับมาเปิดใหม่เนี่ย มันไม่เหมือนธุรกิจอื่นนะฮะ นึกภาพว่าสมมุติผมขายลูกชิ้นปิ้งเนี่ย เกิดวันหนึ่งผมเจ๊งไป 2 เดือนให้หลังผมกลับมาเนี่ย ผมเชื่อว่าจะมีลูกค้าที่คิดถึงลูกชิ้นของผม คิดถึงน้ำจิ้มของผมเนี่ยอาจจะมา อุดหนุนผมอีกนะครับ แต่เนี่ยสมมุติว่าผมเป็น CEO ของ lending platform เนี่ยนะฮะ แล้วมีวันหนึ่งผมแบบถอนเงินไม่ได้นะ ตอนนี้ผมขาดสภาพคล่อง แล้ว 1 ปีให้หลังผมกลับมาเนี่ย ยังจะมีเพื่อนสมาชิกมาใช้บริการกับผมอีกหรือเปล่า ก็มันก็เป็นรสนิยมของแต่ละคนนะครับ แต่ผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น เรียกว่า case study หรือกรณีศึกษาที่ดีมากๆในอนาคตว่าวงการ CeFi เนี่ยถ้าล้มแล้วมันจะลุกขึ้นได้หรือเปล่า มันจะเป็นยังไงนะฮะมันจะอ้างอิงกับสถานการณ์บ้านเราได้เนี่ยบ้านเราตอนนี้ก็มีข่าวว่า มีการเซ็นสัญญา MOU แล้วนะจะมีคนมา take over lending platform ของบ้านเรา take over Zipmex เนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ต้องจารึกไว้ในวงการการเงินเลยเพื่อนๆ ให้เด็กรุ่นหลังที่เรียน Finance หรือ CeFi เนี่ยได้เข้าใจว่ากรณีแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นเกิดผลลัพธ์เกิด domino effect ยังไงนะครับ ก็ต้องมาจับตาดูกันต่อไปนั้นเพื่อนทั้งในไทยและในเทศนะครับ ต่อไปมาพูดถึงข่าวที่อาจจะดูไกลตัว แต่มันก็น่าจับตามองนิดหนึ่งนะฮะ คุณเจมส์โฮเวลส์ถ้าใครจำได้แกเป็นผู้ชายชาวอังกฤษ ซึ่งเคยทิ้งฮาร์ดไดรฟ์ของแกเนี่ยไปในถังขยะ แล้วรถขยะก็เอาไปทิ้งไว้ที่กองขยะนะครับ แกทิ้งไปตอนปี 2013 นั้นเพื่อนในฮาร์ดไดรฟ์ของแกเนี่ยมีทั้ง private key แล้วก็มี Bitcoin มี Bitcoin จำนวน 8,000 Bitcoin ซึ่งแกก็พยายามวิ่งเต้นนะครับ ขอเข้าไปค้นในกองขยะ ต้องขออนุญาตท่านนายกเทศมนตรีบ้างอะไรบ้างเนี่ยฝ่าหลายอุปสรรคกว่าจะเข้าไปค้นหาได้ ปรากฏว่าตอนนี้ก็ยังหาไม่เจอ แต่ล่าสุดมันมีข่าวว่าแกได้รับข้อเสนอจาก Venture Capital นะครับ หรือกลุ่มทุนที่จะเข้าไปอัดฉีดเม็ดเงินในการตามหา hard drive ตรงนี้ โดยเขาอัดฉีดเงินไป 11 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อที่จะตามหา hard drive โดยเขาบอกว่าจะใช้หุ่นยนต์แล้วก็เทคโนโลยี AI ในการแยกขยะเพื่อตามหานั่นเพื่อน ตรงนี้อาจจะดูไกลตัวนั้นเพื่อนแต่นึกภาพว่า ถ้าเกิดผมทิ้ง Bitcoin ไป 8,000 Bitcoin ตั้งแต่ปี 2013 แล้วเกิดผมกลับมาหาเจอเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าอุณหภูมิแบบนี้ผมอาจจะเทขายสัก1 ใน 3นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องจับตาดูให้ดีนั้นเพื่อนว่าถ้าแกหาเจอเมื่อไหร่เนี่ยมันอาจจะมีฟัดมีข่าวว่าแก เทขายแบบพวบเลยนั้นเพื่อนก็ถ้ามีอะไรจะมาอัปเดตกับเพื่อนๆอีกทีนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับมาลุ้นกันไปว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับการประชุมเฟดนั้นเพื่อนคืนแรกจะมีข่าวอะไรออกมาหรือเปล่านะครับเอาละวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม